สวัสดีครับ ดูเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ในการ retouch นะครับ เครื่องมือนี้เรียกว่า patching นะครับ ก็คือการตัดแปะนะครับ tool นะครับ แล้วก็เข้าที่ patch tool แล้วก็กดปล่อยนะครับ เมื่อกด patch tool นะครับ เวลาปล่อยออกมาเนี่ย ตัว cursor เนี่ยก็จะเป็นรูปลูกศรตามปกตินะครับ ก็ผมจะ duplicate ตัวนี้ก่อนนะครับ กด Control แล้วก็ J นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ แล้วก็มา patch บนตัวนี้นะครับ สมมติว่าเราต้องการนะครับดินสอตัวนี้นะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ หรือว่าปิดจุดที่เป็นตำหนินะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ ก็ย้ายมาอย่างนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยจะมีให้เลือกมี new มี add นะครับ subtract intersect นะครับเนี่ยคล้ายๆกับตัว selection นะครับ เพราะว่าตัว patch เนี่ยคือเวลาเราตัดแปะเนี่ยเราต้องมีซอสนะครับ หมายความว่าจุดที่เราจะเป็นตัวยกไปไว้อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวซอสนะครับ เราต้องตัดตรงนั้นนะครับ แล้วก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี selection is source นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น texture only นะครับ ก็คือ patch แต่ตัว text นะครับ texture ของเขานะครับ ตัวว่าตัวพื้นผิวของเขานะครับ แล้วก็มี transparent นะครับ แล้วก็เลือก current layer กับ layer below เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี set global source เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราเลือกขึ้นมา patch หนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้กดคลิกแล้วก็ลากเลยนะครับ เขาจะเป็นตัว freehand มาให้เรานะครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นตัว end up นะครับ หมายความว่าเป็นตัวผลของเขานะครับ ส่วนตัวซอสเนี่ย เราก็สามารถไปชี้ได้เลยนะครับ ว่าจะเอาตรงไหนมาไว้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะลบดินสอออกไปก็ก็ไปเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับก็จะเลือกบริเวณที่เราเราคลิกทีหลังนะครับ ให้เป็นซอสนะครับ ผมกด Ctrl Z ก่อนนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราเอา selection เป็นซอสนะครับ ก็หมายความว่าเราไปเลือกมาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นซอสนะครับ แล้วก็ค่อยไปเลือกจุดที่เราจะไปวางไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ ซึ่งจุดที่เราไปวางเนี่ยเราสามารถหมุนได้ด้วยนะครับ กดคลิกแล้วก็ลากหรือว่าลดขนาดลดสเกลได้ด้วยนะครับ อย่างนี้สเกลก็จะลดลงนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือการตัดแปะนะครับ แต่ตัว default ที่โปรแกรมตั้งขึ้นมานะครับ ก็จะตัวนี้จะไม่มีนะครับ ก็คือเลือกก่อนนะครับว่าเราจะเอาบริเวณไหนมามาแปะตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถไปเลือกได้นะครับ ตัวนี้สเกลผมปรับไปที่ สี่สิบ นะครับ ให้เรากลับ กลับมาที่ร้อยนะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเลือก ตัวซอสนะครับมาให้นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับสเกลได้นะครับ หรือว่าหมุนก็ได้นะครับ กดคลิกแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ กดคลิกแล้วก็ลากนะครับ ก็จะเป็นหมุนให้นะครับ ตอนนี้ rotation จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาที่ศูนย์นะครับ คือไม่ต้องหมุนนะครับ ก็ได้นะครับ เมื่อเราจะกด ไม่เอานะครับ หรือว่าเอาใหม่นะครับ ก็กด new ก็คือไปเลือกใหม่ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าต้องการเพิ่มนะครับ ก็กด add นะครับ ก็กด add เป็นลักษณะของ selection เหมือนกันนะครับ โดยใช้ freehand นะครับ เราเลือกเสร็จแล้วเขาก็จะส่งไปที่บริเวณที่เราเลือกนะครับ ให้เรานะครับ นี่ก็คือการใช้ patch tool นะครับ ก็คือใช้ลบนะครับ หรือว่าใช้เติมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เติมให้ดูนะครับ ผมจะกด deselect นะครับ ก็กด Z ไปนะครับ Ctrl Z ย้อนกลับไปก่อนนะครับ ตัวนี้กด deselect นะครับ เมื่อกี้ใช้ลบนะครับ ก็คือเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมก็ไปเลือกบริเวณที่เราจะเอามาเติมนะครับ ให้มันหายไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเอาบริเวณนี้นะครับ ไปไว้อีกที่หนึ่งนะครับ เราก็ไปเลือกที่ตรงนั้นนะครับ จากนั้นก็ไปเลือกดินสอมานะครับ ก็มากดเลือกแบบนี้นะครับ งั้นก็กดคลิกลงไปนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเลือกอันใหม่นะครับ เราก็สามารถกดเลือกได้นะครับ สามารถขยับเขาได้นะครับ หรือว่าขยายขนาดก็ได้นะครับ แล้วก็ กด new ก็ได้นะครับ กดกดคลิกไปนะครับ เมื่อกดคลิกเสร็จเรียบร้อยนี่คือจบกระบวนการนะครับ ก็คือรูปตรงนี้ถูกย้ายมาตรงนี้ได้เรียบร้อยนะครับ เป็นการ patch นะครับ หรือการตัดแปะนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสร้าง layer ใหม่นะครับ ใครมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถลง ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ